สามสิบ ตุลาปี สองพันสิบแปด Apple ประกาศเปิดตัว iPad Pro รุ่นที่ สาม โดดเด่นด้วยหน้าจอแบบ Liquid Retina แบบไร้ขอบ มาพร้อมขุมพลังชิป Apple เอ สิบสอง เอ็กซ์ Bionic และใช้พอร์ต ยู เอส บี ซี แทน Lightning เจ็ด พฤศจิกายน ปี สองพันสิบแปด iPad Pro รุ่นที่ สาม วางจำหน่ายในสหรัฐอเมริกาและอีกหลายประเทศ สิบแปด มีนาคมปี สองพันยี่สิบ Apple เปิดตัว iPad Pro เวอร์ชันใหม่ที่ใช้ชิป เอ สิบสอง แซด Bionic สแกนเนอร์แบบ LiDAR และการรองรับ Magic Keyboard ใหม่พร้อม Trackpad ในตัว เมษายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด Apple อัปเกรดอีกครั้งสำหรับกลุ่มผลิตภัณฑ์ iPad Pro ด้วยชิป เอ็ม วัน พอร์ต Thunderbolt และการเชื่อมต่อแบบ ห้าจี